สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับผมปู่กับหลานน้อย มื้อนี้สิพามาเบิ่งห้องเฮ็ดงานนะครับผม ห้องเฮ็ดงานของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ อันนี้อยู่ที่ห้องบันทึกเสียง HD Studio สาขาที่สาม จังหวัดมหาสารคามครับ อยู่ที่ บ้านของยาแม็กนะครับ อันนี้เป็นชุดบันทึกเสียงชุดเฮ็ดงานนะครับ อาสิพามาเบิ่ง ก่อนลูกค้าจะเข้ามาเมื่อนี้นะครับลูกค้าจะเข้ามาอยู่ ก็คงจะ เดินทางนะครับเป็นอัดรายการวิทยุนะครับผม เมื่อนี้ยาแม็กบ่อยู่ยาแม็กไปธุระในเมืองเนาะ ก็ควบคุม สถานีวิทยุนำนะครับ คอยตัด รายการสถานีวิทยุนำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ เป็นหม่องเหตุงานของ ปู่กับหลานน้อยนะครับ ก็คือผมทำงานในด้านเสียงเพลง เฮ็ดเพลงเนาะ เล่นเพลงบันทึกเสียงเพลงเนาะ ก็ หลายๆผลงานที่ มียอดวิว กว่าสองร้อยล้านขึ้นไปร้อยล้านหรือว่ายี่สิบ สามสิบล้านห้าสิบ หกสิบล้านก็หลายนะครับ หลายผลงานทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ควบคุมก็เหมือนกับ <laughs> ผู้ควบคุมย่านนะครับก็เฝ้าควบคุมอยู่ในนี้ส่วนห้องข้างในนะครับ ห้องข้างในนั่นก็เป็นห้องสำหรับ บันทึกเสียงร้องเนาะ ผมจะพยายามไปเบิ่ง นี่นะครับ เมื่อเข้ามาในห้องนี้มันก็เป็นจะเป็นห้องไม้นะครับตัวนี้จะเป็นสำหรับผมจัดเซตไว้สำหรับงานปุ๋ย ไม้หนึ่งตัวแล้วก็ สองตัวนี่อีกไม้ตัวหนึ่ง สำหรับ งาน จัดรายการวิทยุนะครับเป็นรายการของบริษัท ปุ๋ยเพิ่นมา บันทึกเสียงนำ สำหรับงานมื้อนี้นะครับ ก็ อยู่กันมาแปดปีนะครับของบริษัทนี้ที่กาฬสินธุ์ ส่วนอุดรกะ ห้องบันทึกเสียงที่อุดรผมก็ปิดไว้นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นเครื่องอีกชุดหนึ่งอยู่อุดร ชุดเหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละครับก็คือชุดเหมือนกันเป็นสตูดิโอเหมือนกัน บ่ได้ปิดแต่ดูแลโดยนายหนวดนะครับนายหนวดก็เป็นผู้ดูแลอยู่หั่นแต่ว่าบ่ได้เปิดอัดเนาะครับบ่ได้เปิดอัดเสียง ก็ผมมีเวลา จะไป มีลูกค้านัดนะครับนัดจนมากับวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็ไปนะครับกับยาแม็กขับรถไป ที่ไปแวะข้างทางนะครับไปแวะข้างทางก็คือไปกินก้อยอยู่ที่อำเภอกระนวนนะครับในระหว่างเดินทางก็แวะกิน กินข้าวอยู่หั่นนะครับก็เดินทางทุกอาทิตย์นะครับไปไปนำกันไปเป็นหมู่กัน นะครับพอได้มีหมู่ปากหมู่เว้าย่ำ เดินทาง แล้วก็ส่วนของโคกอีโดยหรือว่าตามภาษามาเดียวนะครับก็อยู่ที่สกลนครนะครับ อยู่ที่สกลนคร บ้านนาดีนะครับทางแยกเข้าไปที่ ก่อนจะ ถึงสกลนะครับทางเส้นอุดรน้องอุดรอุดรสกลนครนะครับ เหลืออีกประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรนี่แหละครับ บ้านบทมาศนะครับ บ้านบทมาศบ้านนั้นจะขายแคนตาลูป นี่แผงขายแคนตาลูปเหมือนกันกับอันที่แผงขายข้าวหลามอยู่กลุ่มพะว่าเนี่ยล่ะ มีแคนตาลูปขาวจันพันสีหมักอือสีเหลืองสีทองอย่างกะว่าไปนะครับอยู่หันเป็นแผงขายผลไม้ แยกเข้าไปห้ากิโลครับเป็นบ้านของตามภาษามาเดียว HD Studio สาขาที่สอง มาเดียวควบคุมอยู่หันนะครับหรือมาเดียวกับในนามของโคกอีโดยโคกอีโดยนะครับโคกอีโดยณ HD Studio จังซี่ล่ะ ก็ ผลงานของเพิ่นที่เพิ่นว่าเรียบเรียงนะครับผลงาน คือเป็นคนเรียบเรียงบันทึกเสียง อยู่ในตัวเดียวกันมิกเสียงพร้อมบางเพลงนะครับ ใส่ดนตรีใส่ยังเองกับสองพ่อลูกผม สัมฤทธิ์กับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่กับ มาเดียวนะครับ เฮ็ดซอยกันในนามของ ห้องบันทึกเสียง HD Studio นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ ครูบาอาจารย์นะครับครูเพลง ครูเพลงนักร้องศิลปินหมอลำอย่างต่างๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจ ที่เป็นขาประจำเอิ้นว่าขาประจำนะครับ มาแล้ว มาอีกมาแล้วอยากมาอีกก็คือมาแล้วบ่บ่บ่หนีจากเฮาคืออย่างเช่นที่รายการปุ๋ยที่ บันทึกนะครับทุกๆเดือนนะครับหรือว่าเดือนเว้นเดือนนะครับจะมาบันทึกเสียงครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเอานำเทปนี้ไปเปิดออกอากาศ ทั่วประเทศนะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานภาคใต้ เปิดนะครับ ขายทั่วประเทศเป็นการโฆษณาขายของ ขายสินค้านะครับผมแล้วเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ลืมเฮา นะครับ นักร้องครูบาอาจารย์ทุกๆคนคือกันก็คือจังกันกับ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่งอยู่ผู้ที่ติดตามมาจากคลิปแรกนะครับ คลิปแรกคลิปปิ่นก้อยหรือว่าอยู่กับหลานหรือว่าหลานใหญ่แล้วบ่ อ่าได้อยู่กับหลานหรือว่าในเหตุการณ์ต่างๆที่ผม อ่า ลงคลิปไปซึ่งคลิปของผมจะเป็นการใช้ชีวิตเนาะ เป็นเป็นการใช้ชีวิต ผมก็ตั้งใจจะติดตามหลานสาวนะครับหลานใบเตยตอนนี้อายุก็ห้าปีกว่าแล้วเนาะเข้าโรงเรียนอนุบาลสามค่ะใหญ่รู้จักความแล้วนะครับหลานสาว ส่วนหลานน้อยผู้พิงก็ตอนนี้ก็เข้าอนุบาล นะครับอนุบาลหนึ่งเรียบร้อย พร้อมกับสีมี หลานเพิ่มมาอีกคนนึงนะครับของตามภาษามาเดี๋ยวตอนนี้ได้ห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนกวางน้อย ได้ห้าเดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนนี่ก็คงจะ ได้เห็นหน้าหลานนะครับ <laughs> เห็นหน้าหลานก็กำลังลุ้นอยู่ผมก็ลุ้นอยู่คือกันว่า อ่าจะเป็นอ่า นางฟ้ามา อ่า มามาเกิดนำหรือบ่เนาะ เพราะว่าตั้งแต่ อ่าเพิ่นบ่อยู่นำเนาะตั้งแต่เพิ่นจากไป บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ นะครับ บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อในมื้อนั้นนะครับผมฝัน ผมฝันฝันว่าเออเรามีหน้าตาสดชื่นแจ่มใสมายิ้มให้นะครับ ก็ประมาณว่าอยู่ในตลาดนัดหรือว่าหยังกำลังย่าง ซื้อของย่างชมของ ผมก็ไปตลาดนัดกับยาแม็กคือกันแต่ว่าเราก็มาเห็นเราก็อยู่หั่นเราก็ยิ้มให้บ่มีอาการโกรธบ่มีอาการอิหยังนะครับก็คือแสดงความยินดีนำแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็แต่ว่าเราก็บ่ได้บ่ได้คุยกันเนาะในฝัน ในคืนเดียวกันมาเดี่ยวนะครับมาเดี่ยวกับฝัน ฝันว่าฝันเห็นแม่คือกันฝันเห็นแม่ว่า แม่จะไปเกิดแล้วเด้อว่าซั่นก็แค่นี้นะครับคล้ายๆว่าเลื่อนร่างคล้ายๆว่าไปเปิดประตูเข้าไปหาลูกนะครับเปิดประตู เอ่อมายืนอยู่หน้าประตูยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็เว้าว่าแค่ประโยคว่า แม่จะไปเกิดแล้วเด้อเท่านั้นล่ะ หลังจากนั้นก็กวางน้อยก็ตั้งท้องนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่คือกันว่าอ่าคนที่มาเกิดนำอ่า นี่สิเป็น นางฟ้าของเฮาหรือบ่นะครับผมก็ใจจดใจจ่ออยู่คือกันพี่น้องถ้าเบิ่งนะครับว่า เกิดมาสิหน้าตาคือไผนะครับแต่ว่าไปอัลตราซาวด์แล้วเป็นผู้หญิงเนาะเป็นผู้หญิง ได้ได้ได้ผู้หญิงตอนนี้ห้าเดือนครับเดือนพฤศจิกายน หลานน้อยคน อีกคนก็มาลุ้นกันเบิ่งนะครับว่าสิหน้าตาคือไผ จังใดก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ก็มา พามาเบิ่งห้องเฮ็ดงานนะครับพามาเบิ่งเบิ่งห้องเฮ็ดงานว่า เออคือจังบ่ใครได้ลงคลิปบ่ใครได้นั่นน่ะ ก็บ่ใครได้ลงอีหลีนะครับก็บ่ บางทีก็บ่ได้มีเวลาฮอดอ่าเบิ่งเขาเบิ่งคลิปนะครับบ่ได้เบิ่งคลิปชาวบ้านเพิ่นแล้วก็บ่ได้ตอบฮอดคอมเมนต์นะครับคลิปหินก้อนก้อยยังบ่ได้ตอบนะครับยังบ่ทันได้มีเวลาคือ อ่าในการเวลาที่ เฮ็ดงานก็คือเราอยู่กับแขกเนาะครับ เราอยู่กับแขก เราต้อนรับแขกเป็นงานต้อนรับงานบริการ ถ้าเราสิมามัวตั้งแต่เล่นโทรศัพท์หรือว่าไปเล่นอย่างอื่นมันก็เป็นการดูบ่ดี ผมก็เลยบ่มีเวลาของหม้องนี้ จั่งใดก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับ ผมขอบคุณ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อ อยู่กันไปโดนๆครับผมฮักน้อยๆคอยรักนานๆนะครับ ผมไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยลาไปก่อน สวัสดีครับ